สวัสดีค่ะ พบกับนกนะคะ ในช่องนกน้อยนำโชคนะคะเนาะ มื้อนี้นะคะเราจะมาตามตัวเลขเณรบูรพานะคะเนาะงวดที่แล้วนะคะ เณรบอก3ตัวตรงๆนะคะเนาะบอกไทบ้านเพิ่นแล้วเนาะค่ะเนาะเพิ่นไปขอเอาอยู่หินนะคะเนาะ ได้750กับ25นะคะท่านผู้ชมเนาะเข้าบนนะคะ เนาะค่ะ บัดนี้งวดนี้นะคะ1กันยายน 2564เฮาก็จะเลยมาตามนะคะเนาะว่าจะได้โตใดนะคะเนาะเฮาก็ไปรับชมรับฟังนำกัน แต่ว่าก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นกนำแน่เด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้นกเนาะ นะคะสำหรับตัวเลขก็เป็นเพียงแนวทางนะคะ ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งนะคะเนาะเณรใจดีนะคะ แบ่งปันนะคะเฮาก็จะโทรไปหาเณรนะคะเนาะบ่ได้ไปถ่ายทำดอกเนาะค่ะเนาะจะโทรเอานะคะเนาะ
งวดเบิ่งหันได้ อัน25
อืม
กับ
มัน
ว่า750 750นี่ซื้อเลขใต้ดินบ่เป็นได้ไปซื้อลอตเตอรี่มันบ่ถือเรียง้เลข
โอ
โอ้งวดเบิ่งได้ฮอดสามตัวแล้วเน่นเนาะ
750 ปาด
แม่นงวดว่ากันก่อนนั่นเอาไปเอาอยู่ต้นตะเคียน
โอ้
อืม
ไปเอาอยู่ต้นตะเคียนอยู่บ้านม่วงตาโม่ตาแดง
โอ้ค่ะงวด750นี่บ่อันเน้น
แม่นงวด750ไปเอาอยู่บ้านตาโม่ตาแดง
อืม
กับ25
ค่ะ
มันบัดออก23ฮะ
<laughs> โอ้เสียดายแต่เลขสามตัวเนาะเน้นเนาะ
แม่นข่อยซื้อบ่เป็น
เน้นบ่ได้ซื้อ
โอ้
มีแต่
อืม
คนซื้อคนก็บ่ซื้อ
อืม
ไปซื้อลอตเตอรี่750เลยติ
อืม
แต่ว่ามันเรียงเลขบ่ถูกหรอก
อืม วันนี้ก็ได้953ที่เน้น
แม่น
อืม แปลอยู่หินตูดติ
แม่นแต่อยู่เห็นตูด
ขอบ่
อืม ไปขอแมันบ่ค่ะเน้นไปจุดธูปขอบ่หรือจังใด
แม่นไปจุดธูปขอจุด
อืม จุดธูปขอ
เออ
เห็นเป็นตัวเลยตีเน้น
แม่นเห็นเลขเก้าอะมันเป็นเลขเก้าไทยแต่ว่าเลขหามันเป็นเลขหาอาราบิก
โอ้ค่ะ อืม
แต่ว่าหันหา หันคันหาสามมาใส่คือสิคืออยู่ว่าซั่นเลยเอาสามขึ้นมาใส่
อืม สามนี่ก็ขึ้นมาน้ำกันแม่นบ่เน้นหรือว่าหามาใส่ซื่อ
หามาใส่
ๆโอ้
โอ้ก็ตั้งแต่เป็น95
แต่ว่าตัวเน้นที่เห็นคืออันคือว่า95เนาะ
แม่น
แต่ว่าอัน เน้นผุนมากสามก็เลยเอาสามใส่ท้ายแม่นบ่เน้น
แม่น
โอ
บ่แม่น้
ค่ะ
บ่แม่นเลขมันเรียงเป็นแนวตั้งบ่
เห็นสองตัวเน้นเพิ่นเห็นสองตัว
บ่
แม่นเพิ่นก็เลยว่าเพิ่นมักสามเพิ่นเรียกเอา
เพิ่นก็มักสาม
อันสามใส่เป็น953 ค่ะ อืม งวดอันนี้เนาะ
เห็นตัวอื่นอีกวะ
เห็นตัวอื่นอีกบ่เน้น
เออมีเสน่ห์
บ่
นี่มีซ้ำนี่ ได้สามตัวแขนๆนี่แล้วเนาะเน้นเนาะ
มี แม่น
ค่ะ กับ
อันนี้เพิ่นเห็น อันนี้เพิ่นเห็นสองตัวหนึ่งเด้
เพิ่นเห็นแมนเพิ่นเห็นสองตัวเพิ่
อัน ตัวสามนี่เพิ่นเอามาเพิ่นตัวเพิ่นมักไปซื้อเรื่อง
นเอาใส่ แมน ค่ะ เอาจังสละเนาะค่ะเนาะเน้นเนาะ
ครับ
ขอบคุณหลายๆค่ะ
ครับ
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวบ่ได้เลขตัวใดเนาะเจ้าค่ะงวดนี้
ได้เก้ากับห้า
โอ้ ได้เก้ากับหาตี เก้ากับหาเนาะ
เนี่ยเลยว่าเอาสามใส่นำ
เอาสามใส่น้ำ
แม่น
เป็น
953
โอ้953แน่นเห็นอยู่ไสค่ะ
เห็นอยู่หินตูดไปเอาอยู่หินตูด
อืมเห็นอยู่หินตูดตี
เอาเอาอยู่หูตัว
อืม ไปเอามือใดค่ะเน่น
ไปเอา ก่อนมือวันศีลไงไปเอามือวันศีลไง
อืม แต่มือวันศีลใหญ่ตี
แม่น
ขอวะ
อืม
ปล่อยบ่หันนี่ได้ตัวใด
งวดว่างหันได้ตัวใดเน่น
งวดเบิ่งหันได้ อัน
สอง
25
อืม
กับ
มัน
ว่า750 750นี่ซื้อเลขใต้ดินบ่เป็นได้ไปซื้อลอตเตอรี่มันบ่ถูกเรียง้เลข
โอ
โอ
เจ็ดห้าศูนย์
้ งวดบางเดือนฮอดสามตัวเนาะเน่นเนาะ
ปาด
แม่นงวดว่ากันก่อนนั่นเอาไปเอาอยู่ต้นตะเคียน
โอ้
อืม
ไปเอาอยู่ต้นตะเคียนอยู่บ้านม่วงตาโม่ตาแดง
โอ้ค่ะงวด750นี่บ่อันเน่น
แม่นงวด750ไปเอาอยู่บ้านตาโม่ตาแดง
อืม
กับ25
ค่ะ
มันบัดออก23ฮะ
<laughs> โอ้เสียดายแต่เลขสามตัวเนาะเน่นเนาะ
แม่นข่อยซื้อบ่เป็น
เน่นบ่ได้ซื้อ
โอ้
มีแต่
อืม
คนซื้อคนก็บ่ซื้อ
อืม
ไปซื้อลอตเตอรี่750เลยติ
อืม
แต่ว่ามันเรียงเลขบ่ถูกหรอก
อืม วันนี้ก็ได้953ตีเน่น
แม่น
อืม แต่อยู่หินตูดติ
แม่นไปเอาอยู่หินตูด
ขอบ่
อืม ไปขอแมันบ่ค่ะเน่นไปจุดธูปขอบ่หรือจังใด
แม่นไปจุดธูปขอจุด
อืม จุดธูปขอ
เออ
เห็นเป็นตัวเลยตีเณร
เห็นเลขเก้าอะมันเป็นเลขเก้าไทย แต่ว่าเลขห้ามันเป็นเลขห้าอาราบิก
โอ้ค่ะ
แต่ว่าหันหา คันหาสามมาใส่คือสิคืออยู่ว่าซั่นได้เอาสามขึ้นมาใส่
อืม สามนี่ก็ขึ้นมาน้ำกันแม่นบ่เณรหรือว่าหามาใส่ซื่อ
หามาใส่
ๆโอ้
โอ้ก็ท่านจะเป็น95
แต่ว่าตัวเณรที่เห็นคืออันคือว่า95เนาะ
แม่น
แต่ว่าอัน เณรผุนมักสามก็เลยเอาสามใส่ท้ายแม่นบ่เณร
แม่น
โอ้ค่ะ
ว่ามันเลขมันเรียงเป็นแนวตั้งวะ
เห็นสองตัวเณรเพิ่นเห็นสองตัว
มา
แม่นเพิ่นก็เลยว่าเพิ่นมักสามเพิ่นเลือกเอาอันสามใส่เป็น953ค่ะ งวดอันนี้เนาะ
เห็นตัวอื่นอีกวะ
เห็นตัวอื่นอีกบ่เณร
เออไม่ใช่
นี่มีซ้ำนี่ได้สามตัวแขนๆนี่แหล้วเนาะเณรเนาะ
แม่น
ค่ะ กับ
อันนี้เพิ่นเห็นสองตัวหนึงเด้
เพิ่นเห็นแม่นเพิ่นเห็นสอง
ตัวสามนี่
เพิ่นเอาใส่
ตัวเพิ่นมักไปซื้อเรื่อง
แม่นค่ะ เอาจังซั่นล่ะเนาะค่ะเนาะเณรเนาะ
ครับ
ขอบคุณหลายๆค่ะ
ครับ
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวบ่
ค่ะสรุปเนาะค่ะเนาะเณรบูรพาก็ให้มาที่953นะคะ เพิ่นเห็นอยู่หินตูดนะคะเนาะเก้ากับห้านะคะ เห็นห้านี่เป็นเลขไทยนะคะเนาะเห็นห้านี่เลขไทยเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าเพิ่นว่าหาตัวมักใส่ก็เลยเป็น953เนาะค่ะเนาะส่วนอันข้างล่างนี่เป็นงวดที่แล้วนะคะเนาะ750กับ25นะคะเนาะ แต่ว่างวดนี้1กันยายนได้953นะคะ ตัวเดียวนะคะท่านผู้ชมก็ ตัดเลน6ประตูเอาเนาะสำหรับผู้ที่มักนะคะ ตรงกับใจท่านผู้ชมก็จังซื้อนะคะเนาะถ้าบ่มักก็บ่เป็นหยังนะคะ แนวทางนะคะสำหรับทางช่องนำเสนอเป็นเพียงแนวทางนะคะ ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ค่ะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นกน้ำแน่เด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ไว้พบกันในคลิปหน้านะคะ ให้ท่านผู้ชมลำลำรวยๆถูกหวยไปด้วยกันนะคะปราศจากโรคภัยไข้เจ็บด้วยค่ะเด้อนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ นำตัวเลข เป็นเพียงแนวทางในการซื้อ ลอตเตอรี่นะคะเนาะหรือสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะเนาะ ก็พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะมักก็ค่อยซื้อบ่มักก็บ่เป็นหยังนะคะก็สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีค่ะ